นี่เป็นคนถ่ายอาจารย์เป็นคนตัด
อ้าวสวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับ มาซ่อมผ้าเขียวครับ มันก็ต้องมีบริเวณที่จะตัดไม้ครับ ซึ่งมันก็ต้องตัดให้พอดีครับประมาณนี้ นี่ใช้เลื่อยครับวันนี้เลื่อยวงเดือนแบบนี้ครับ128 โวลต์เป็นของ osuka ครับยี่ห้อเขา นี่ครับแบตเตอรี่ ใช้กับสว่านเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเล็งขนาดนี้วันนั้น
ครับ มันไม่ตรงนะมั้ง
ขนาดไหน ไม่ตรงเอาข้างนี้ใหม่
เอาตัวนั้นเลย เอาอันชุดไปเลย
เอาขนาดไหน
ไอ้ตัวนี้เราเอาไอ้ขาดเลยนี่
ตรงไหนให้ขาด
นี่ตัวบนนี่ตัวบน
เอาไหมเอาไหม
เอาอย่างนี้บ่ ขาดไปเลยนั่น โอ้มันไม่ขาดหรอก เอากลับข้างนะ เอาข้างบนเอาข้างบน นี่นะเอาฟังนี่ให้มันขาดนั่น
<laughs> ให้มันขาดไปเลยบ่
โอ้ยขาดกระจุยกระจายไปเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เอา
อ๋อทางนี้มัน
ก็อาจารย์วัดให้อาจารย์แล้วเมื่อกี้นั่นไม่หรอ ดีนะ หวาดเสียวด้วยนี่ โอ้ กลับข้างนะมันจึงจะขาดเห็นไหม
<laughs> หมุนอีก
โอ้หรือมันจะ พอ
มาตรฐานมาตรฐาน osuka osuka อันนี้เอาไง
นี่ก็ต้องผ่าตรงนี้แหละอาจารย์
หาตรงไหน
เอามีดไปเลย
ไม่เอาอันนี้บอก
โอ้ย
เสียวบอก
เสียวนั่นแหละ
<laughs> เอาต่อไปใช้มีดแล้วครับ โอ้ยแค่นั้นเองเนาะ
ไว้จะพูโปร
ไม่เอาอีกบอก
นี่ โอ้
เวลาเจาะมันจะ
เอาสว่านมาไหมหน่อย
สว่านมาอยู่ แต่มันยิงไม่ได้สว่านมันต้องใช้สกรูอย่างเดียว
ไม่ใช่ก็เอาไอ้เพิ่งรู้ใหญ่มันแตกนะ
มันเปลี่ยนหัวไม่ได้
ดีไว้ตัวเวียงไว้เก้
เปลี่ยนหัวไม่ได้ ลองดูตีก่อน
ไว้จะพูด
เรียบร้อยแล้วครับงานเล็กๆอยู่ที่ทุ่งนาไม่มีไฟฟ้าครับแต่ก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับโอเคเลย